ต่อไปเรามาเตรียมหั่นเนื้อวัว สดๆ เพื่อที่จะมา ทำเป็นย่างสเต็กครับ เป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ น้ำสเต็กสำเร็จรูป ไปกันครับผม จะหั่น ประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้หนามาก การหั่นเนื้อให้สังเกตนะครับ มันจะมีถ้าเราหั่นมาทางนี้ มันจะหยาบให้เราตัด ตัดเส้นเซลล์เอ็นมัน นี่ครับ หนึ่งแบะสองแบะ บางทีก็หั่นเป็นลูกเต๋าเอานี้เอาที่เป็นติดมันหน่อย จะได้แซ่บๆนัวๆ นี่ครับ ส่วนที่เป็นมัน ก็อร่อยเอาชิ้นหนึ่งครับ ประมาณนี้ ย่างแบบนี้เราไม่ต้องหมักแค่หนึ่ง ใส่ ซอสน้ำมันหอยเด็กสมบูรณ์ก็พอ หลังจากนั้นก็ค่อยใส่ซอส ของสเต็กสำเร็จรูปเขาเรียกว่า เรียกว่าน้ำซอส เกวี่นะครับ อันนี้เราจะเหลือไว้ไปทำอย่างอื่นหัวกินไม่หมดครับผมไปย่างครับสำหรับอุปกรณ์ทำสเต็กของผมก็มีไม่ยาก ไม่เยอะครับก็แค่หนึ่ง ซอสหอยนางรม ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่วันนี้เป็น เด็กสมบูรณ์ พริกไทย ถ้าจะให้ดีเป็นพริกไทยดำพริกไทยเม็ดก็ได้ครับ ที่มันหมุนอันนี้มันเป็นพริกไทยสำเร็จรูป พระเอกของผมก็คือวันนี้ครับนี่ เป็นซอสบาร์บีคิวซอสสเต็ก เอาไว้โรย อุปกรณ์เสริม ของผมครับ อันนี้ซื้อ มาจากทางภาคเหนือ ทางอีสานก็มีเยอะครับก็คือเป็นที่ รองเตาเขาเรียกว่า แทนก้อนหินสามก้อนเวลาเราไปไร่ไปนา ทุกคนตามต่างจังหวัดอีสานน่าจะเห็นดีนะครับ ก่อไฟข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนแต่วันนี้ผม เพื่อความรวดเร็วทันใจ ก่อแบบนี้ครับก่อด้านล่าง โดยใช้ โดยใช้นี่เตา ปิด พัดลมก่อนครับ เปิด ปุ๊บโอ้โห นี่เลย รอให้ร้อนอีกรอบครับ วันนี้เรามาใช้นี่ครับ กระทะทรงแบนปิ้งย่าง ย่างบาร์บีคิวย่างสเต็กย่างลูกชิ้นย่างฮอทดอก สะดวกสะดวกสบาย พร้อมเดินทางของเราไปทุกเมื่อครับอันนี้ขนาด น่าจะประมาณสามสิบมีให้เลือกหลายแบบ ขนาด เอส เอ็ม แอล เลือกตามใจชอบครับอันนี้ผมเลือกขนาด สามสิบเซน หลังจากนั้นก็ให้เราใช้กระทะนี่ครับ วางแบบนี้ ข้างบนเนี่ย แต่ก็ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องแรงมาก บางคนชอบความอร่อย ความหอม ใช้เนยได้ครับ ใช้เนยใช้เนย เนยโรยหน้า เกลี่ยๆเพราะให้หอมครับ บางทีการใช้เนยมากก็ไม่ดีเนื่องจาก เขาเรียกว่าอะไรคือเป็น ไขมันทราน ใช้ไฟอ่อนๆครับ ไม่ต้องแรงมาก นี่พอประมาณ เนื้อที่ผมเตรียมไว้ เตรียมเลยนะครับผม วางเข้าไป วางเข้าไป ส่วนชิ้นสุดท้ายก็คือเป็นส่วนติดมัน มีความ แค่นี้ก็มีความสุขครับ รอให้ ใกล้ๆสุก เราค่อยมาโรย นี่คือ น้ำมันหอยเด็กสมบูรณ์ครับโรยเข้าไปเลยบนหน้านี่ นี่ โอ้ ครับ รอให้สุก น่ากินน่ากิน ส่วนพระเอกเราค่อยมาตบท้ายครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เกือบเกือบหนึ่งทุ่มครับผม บรรยากาศหลังบ้านเห็นภูเขาเราอยู่บนที่สูงคนอื่นก็อยู่ต่ำๆบ้านที่ผมอยู่นี่อยู่หลังเดียวบนเขาโดดๆครับ ไม่ค่อยมีผู้คน เราก็เลยแบบชอบความเป็นส่วนตัวชอบธรรมชาติ อาจจะถามว่าช่วงที่เห็นผมถ่ายทำ ซ่อมหลังคาบ้านครับว่าหลังคารั่วทำไมไม่ย้าย ผมบอกว่าผมทนได้อีกหกปีครับแต่ว่าเนื่องจากว่าชอบ ชอบความเป็น หลังบ้าน เดินไปนี่เดี๋ยวเป็นภูเขาครับ เดิมทีด้านหลังที่ผมอยู่นี่ มีต้นไม้เยอะทีนี้เขาเขาตัดเผาถ่าน คือเป็นที่ในเอกสารสิทธิ์ของเขานะครับ ไม่ได้ไปบุกรุกป่าสงวนป่าอะไร นี่เดิมทียุงเยอะมากครับ ผมเคยมาทำคลิปนอน นอนไอ้เปเปมุ้ง โอ้โหวันนั้นมีความสุขฟิลฟินครับ ฟินมาก นี่ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าไฟแรงมากปุ๊บ เนื้อมัน ไหม้ก่อน หลังจากกลับข้างแล้วก็ โรยด้านนี้ไปอีกรอบครับ กระทะทรงแบนปิ้งย่าง บาร์บีคิว เหมาะสำหรับ ทุกสถานการณ์ที่เราเดินทางไปแคมป์หรือ จะใช้อยู่กับคอนโดนะครับเขาบางทีเขาไม่ให้เราก่อไฟ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ นี่ครับผม อันนี้คือต้นไม้ยังไม่ตายครับเราตัดไว้แล้ว เป็นที่อยู่อาศัยของนก นี่อยู่หลังบ้านก็ ฟังเสียงนกไปด้วยครับ โอ้ เพิ่มไฟหน่อยครับบางทีก็อ่อนไป อืม ชิวๆกันไป นี่ครับ พอเพิ่มไฟมาก็นี่ เร่งให้สุก ในระหว่างนี้เราสามารถ เติม พริกไทยได้ครับโอ้ย ใส่ผิดนี่เป็นดี พอดีขวดมันเหมือนกัน หยิบผิดครับ อีกขวดหนึ่ง ดีขวดหนึ่งพริกไทย ในระหว่างนี้เราสามารถ โรยพริกไทยได้ครับถ้าเป็นพริกไทยดำนี่จะเหมาะ ถ้ามีพวก เช่น หน่อไม้ฝรั่ง แครอท มัน มาสามารถปิ้งย่างได้ แล้วก็มะเขือเทศครับ นี่กลับข้าง เดี๋ยวก็ค่อยสุกครับ โรยทางนี้อีกรอบหนึ่ง ชิวๆกัน ตอนนี้เราใส่พระเอกของเรา ซอสสเต็ก ไปจิ้มที่หลังด้านนอกได้ครับ นี่ซอสสเต็กเรา มีความนัวครับแต่ว่าไม่ไม่ได้เค็ม เหมาะแล้วครับผม กระทะทรงแบน ปิ้งย่างบาร์บีคิวได้ทุกรูปแบบ โอ้โหพอได้ซอสนี้ก็ กลิ่นหอมแล้วครับหอมสเต็กเลย เรามาราดอีกด้านข้างหนึ่ง บางคนไม่ชอบสุกมากเป็นแบบ มีเดียมมีเดียมมีเดียมแรครับ สุกมากก็จะเหนียวพวกเพศเนื้อนี่ มีพริกไทยด้านนี้อีกรอบครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม สเต็กปิ้งย่าง กับกระทะทรงแบน มากิน สเต็กเนื้อกับกระทะปิ้งย่างทรงแบน เย็นนี้กันครับผม อร่อยอร่อยด้วยกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ปิดไฟเราได้ครับ นี่ มาทดสอบชิ้นนี้ก่อนครับ นี่ กินบนกระทะนี่เลยครับผม ถ้าไม่สุกเราสามารถย่างต่อได้ นี่ จุด ราด นี่ครับผมน่ากินน่ากิน นี่ครับ อืม หมู เนื้อครึ่งโลสามร้อยสามร้อยสามสิบบาท ถ้าเราไปกินที่ร้านนะครับ ชิ้นขนาดนี้ ว่าน่าจะสองร้อยห้าสิบ อย่างว่าคือเขาขายบรรยากาศด้วย เครื่องดื่มร้อนๆครับผม อ๋อเครื่องดื่มเย็นๆครับพูดผิดไป หนึ่งทุ่มแล้วครับผม กินข้าวกันครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตาม โป่งลึก บางกลอย ในป่าแก่งกระจาน สถานที่เกิดเหตุในป่าแก่งกระจานมีความ มนต์ขลังหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ย้อนหลังไปเมื่อ น่าจะร่วมสิบปีนิดๆครับที่ เกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ตั้งสี่ห้ารอบครับในป่าแก่งกระจาน อย่าลืมติดตามกันนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ